อยู่ข้างหลัง
สวสวัสดีครับวันนี้ผมก็อยู่ที่ร้านหมูกระทะแล้ว
ค่ะ
นี่
นั่งตัวนี้กันค่ะ
แล้วหมูกระทะแล้วเรา ตามมีนากันไป
นั่นเลย
ได้เข้าข้างในก่อนเลยเชิญ
โอเค ตอนนี้เราก็อยู่ที่ร้านหมูกระทะกันแล้วนะคะ
ฮะ
ตามสัญญา
ขยับเข้าไปค่ะ
เออ
อิ่มแล้วเนี่ย
โอเค
แม่มานั่ง นั่งนี่ ที่ว่าง
อะไรมีนาเนี่ย
ไม่พ่อนั่งคนเดียวก็ได้
เนี่ย
นี่เลยร้านหมูกระทะบรรยากาศ
ค่ะ
เอาชุดชุดเล็ก สองแถมหนึ่งไหม
เล็ก
ค่ะ
แม่จะกินนี่เหรอ
เอาชุดเล็ก จากกินนี่แหละ
ที่นี่
สองแถมหนึ่งแล้วก็น้ำน้ำอะไร
เออเออเห็นพี่เขาแหละ
หนูกินน้ำอะไรกันลูก
มาฉันเป็นคนถ่ายมั่ง
เอา
ไม่
พ่อกินน้ำอะไร
ตั้นเอาแบบแน่นอนได้ไหม
นี่ อะไร
หนูจะกินน้ำอะไรกันลูก
อืม นี่
หนูอยากกินน้ำเขียว
เอา
อยากกินน้ำเขียวมีไหม
เอานะ
ไม่มีค่ะนั่น
เอาน้ำเปล่า
นั่นพี่ตันกินน้ำเปล่ากินน้ำอะไร กินน้ำเปล่ากันเนาะวันนี้เนาะ
อยากกินน้ำ
ฮะ
น้ำโค้ก
มีโค้กเออมีเอสเอาเอสเล็ก
นี่ร้านหมูกระทะ นี่บรรยากาศหมูกระทะ
ค่ะแล้วก็น้ำเปล่า
ตั้นตั้นกินเองไหม
ไม่ไม่ไม่
เล็กสอง มีข้าวหนูกินข้าวผัดหรือกินเนื้อย่าง
พ่อ พ่อกินเองกับหนู
หนูเอาข้าวไหม ไม่เอาอ่ะ เอามาม่ามีมาม่าด้วยนะ
แต่สังเกตนะมีนา
ไม่เป็นไร
โอ้โหจิ้งจกเพียบ
น่าจะซื้อมาแล้วนะ
ตรงจอนั้นอะ จิ้งจกเพียบสี่ตัว
พ่อข้างหลังพ่อบอลเด็ก
ดู หนึ่ง สองสามสี่ตัว
ก็ลองเดินไปดูมี
ห้าเลย
เดี๋ยวหนูแจก
ให้ตัวข้างบนอีกปุ๊บ
มาเดี๋ยวหนูแจก
เย่ เออ
เดินโอ้โอ้แจกแจกโอ้โหแล้ววางที่พื้นได้ไงเนี่ย
เจ๊เจ๊
มาต้น น้องหนูจะแจกเอง
ใครจะไปตากล้องฉันไม่มีที่วาง
ซอส ซอส
ฉันไม่มีที่วางมือถือใครจะไปตากล้อง
มาเดี๋ยวฉันเป็นกระป๋องให้
ฉันจะแกะตะเกียบเนี่ยเออ โอ้ย แกะไม่ได้เอ็ก ฉันจะแกะ
อย่าเพิ่งแกะ มาเป็นตะกร้องให้
นี่ไง โอเค นี่เลยตะเกียบปิ้ว
แม่หิวถอยไปหน่อยหนูจะถ่ายคลิป
เอ้า แล้วเวลาแม่นั่งบอก หนูก็อยู่กันสองคนเด็ก
นั่งนั่ง
ก็ได้ไปดิ
ตีคนดู
ไปดิ
ตีคนดูตีคนดูตีคนดู
นี่นะคะ ก็จะเป็นแบบนี้นะคะ
ตีคนดูตีคนดู
ก็จะเป็นแบบนี้นะคะ เนี่ยค่ะขยายบง
นี่บรรยากาศร้านมีนาช้าๆหน่อย แบบหมุนช้าๆ อ่ะเอาให้พี่ตากล้องด้วย